สลามอะลัยกุมรอมตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะมาดามดะเองนะคะกระจายนอยู่ต่อมาดามดะชนะซองค่ะวันนี้มาดามดะจะพาไปกินซุปตรอก บี ที เอส Yala ค่ะนี่เลยค่ะไปนะคะเริ่มจากดูจาก Yala ค่ะมาดามดะค่ะถ่ายทางที่ดูแล้วนะคะ เออ นี่เลยจ้า Yala ดอกดีนะวันตีไฟแดงอยู่ ลืมเอามงไฟแดงวันตีไฟแดงอยู่ ด้านนอห้าตัว ตรงกลางโอเคค่ะโอเคค่ะนี่จอดไฟแดงรถไฟเลยนะคะนี่จะเป็นบรรยากาศหน้าสถานีรถไฟค่ะ สีขาว จำได้เองค่ะทักทาย เอฟ ซี ระหว่างทางทุกคนเออถามว่าความอายเหมือนนิดนึงเป็นความอายเหมือนกันนิดนึงอันนี้นะคะก็จะมีตรอกเล็กๆก็เข้ามาเลยจ้า เข้ามาตรอกซอยเล็กๆจ้ะ เออ และก็ร้านที่มาดามจะพามากินร้านนี้เลยจ้ะเออกินแล้วเซ็งเอ๊ะกินซุปยังไงไม่ให้เซ็ง ทุกคนและนี่มาดามดะก็ถึงแล้วนะคะซุปแบเซ็งกินแล้วไม่เซ็งค่ะการันตีด้วยเบเซ็งค่ะทำซุปอยู่ค่ะ นี่เขาบอกว่าเจ็ดสิบปีแล้วนะเกือบเจ็ดสิบปีแล้วนี่รุ่นที่สามเธอแล้วทำไมต้องมากินร้านนี้จริงๆแล้วตรอยสอบ บี ที เอส น่ะ มันจะมีหลายหลายร้านเนาะแล้วแต่ว่าทุกคนจะเลือกร้านไหนแต่ละร้านขายดีหมดเลยแต่วันนี้มาดามดาก็จอดอยู่ตรงนี้ค่ะเพราะว่ามันตรงพอดีเลยมานะหน้าสถานีค่ะ
มีโต๊ะยังเหรอ
แน่นมากวันนี้
วันเสาร์อะมาตาม
โอเค
เออ
เขาบอกว่าที่นี่น้ำซุปใส่เฉพาะเกลือใช่ไหมแบงไม่ปรุงแต่งอะไรเลยเขาว่ากันว่านะเออ โว้ยน้ำลายไหลแบบแหลกเธอ
Kasih kasih cepat.
นี่เนื้อบวกเอ็นกรุบกรุบค่ะอาเลียยาโต้นะคะตาเยี่ยนลวกอีกทีนึงนะคะเธอ เออนี่รุ่นที่สามแล้วนะคะ อ่าแม่บอกว่าเจ็ดสิบปีค่ะส่งต่อรุ่นสู่รุ่นค่ะ ระหว่างรอกินข้าวมาดามดักก็ทำเป็นหน้าที่เป็นพนักงานกดค่ะเพราะร้านข้าวไก่ดีจริงๆค่ะ สั่งมาได้เลยนะคะอยากกินอะไรคะซุปเนื้อค่ะ เนื้อ ทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างนะโอเคค่ะ โอ้อาบได้ไม่ต้องรีบนะมาดามดำไม่ได้รอทีโอ้ดูน้ำซุปค่ะทุกคนน้ำซุปกรุบกรุบค่ะกรุบกรุบค่ะราก็ ทุกคนได้ซุปมาแล้วนะคะนี่เลยจ้ะ ซุปแบเซ็งกินแล้วไม่เซ็งค่ะทุกคนค่ะ อืม ไข่เจียวร้อนๆนี่อะไรคือใช่เลย น้ำจิ้มค่ะ นะคะไข่เจียวค่ะ อืม ต่อด้วยต้นหอมค่ะ กินซุปต้องได้อรรถรส บรรยากาศมาก กินสุดๆเลยค่ะ คนล่าสุดจานที่สองค่ะเติม ค่ะจานที่สองค่ะ อร่อยมากว่าไม่ได้ รสชาติแต่ละร้านก็มีต่างกันไปแล้วแต่ว่าทุกคนชอบร้านไหนและจะเลือกกินร้านไหนนะคะอืมแต่วันนี้มาดามดักก็เลือกมากินแบซิง
ขอชิมอันหนึ่ง
ผักบดจานค่ะ ผักบด ค่ะ สุดท้ายแล้วก็เก็บซุปที่เหลือไว้กินซุปเปล่า สุดยอดมาก รส ซุปแบเซ็งกินแล้วไม่เซ็งค่ะตรอก บี ที เอส Yala ค่ะ